<laughs> ติดหรือเปล่า
สบายดี สบายดีป้าลุงสวัสดีครับก่อน สบายดี เห็นอะไร เห็นอะไรเห็นอะไรสบายดีดู เป็นอะไรลูก ทำเป็นอะไร ใครแน่และตัวห่อนพี่น้องเอ้ย ตัวห่อน ขาดน้ำมาจากอ้วกหลายเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามาก็อ้วก นี่ก็หากะหยุดอ้วกไปประมาณ2 ชั่วโมงพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนเที่ยง หึ จังไดลูก อาจจะเอ๊ะ อย่ามาถีบแต่อันนี้มันก็เจ็บเลย จิจิจิ คนน้อยใครแน่แล้วลูก บ่อมลูกบ่อมผาก ใครแน่แล้วมึงหันน่ะ ตัวอ่อนแห้งแต่ว่าก็บ่ได้อ้วกแล้ว พังเบิ่งอาการ พี่น้องว่าแนะนำให้ไปหาหมอพังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย หนทางไปหาหมอก็โอ้ยมันบ่ง่ายคือคิด เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย กับอีกอย่างหนึ่ง เราบ่มีรถใหญ่แนว สิโทรพ่อใหญ่มาก็ย้านพังเบิ่ง พังเบิ่งอีกพอคันยังอ้วกอีกก็สิพาไป เพื่อสิฮอดปากซองพี่น้องเพื่อสิฮอดในเมือง ขี่รถจักรก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันแดดแฮง อีกอย่างหนึ่งก็มันก็ยังน้อยอยู่ ให้ได้ปีปลายปีหยังก็ใครแน่ ขี่ไปก็นั่งได้ จ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับพี่ๆน่ะไปซื้อขนมเบิดป้าลุงเลย ได้รถถีบแล้วก็เที่ยวไปในห้างค่ะ ได้ผู้ละคันก็เที่ยวไปแล้วนี่ ขี่รถถีบแล้วก็ปั้นสิอัน ปั้นสิเก่งนี่ ว้าวๆ เห็นไหม พาแต่รถล้มเลยนะคะ ทุกคนก็ห้าจะขึ้นมาแต่ดำหน้า ดูแลใกล้ชิดทำก็ได้ ยังเห็น ขอแค่บ่อ้วกนะกินนมลงไปแล้วบ่อ้วกก็ไข้แน่แหละ โอ้ยมันคือเบียดจังกี้มันคือเบียดนั่นแหละครับผม มันคือเบียดนั่นแหละเนาะบักหลาเนาะ
มาดึงออก มาดึงออกว่าใส่หายไปนี่อะคือไปลูกเอ้ย
เห็นแม่ละบ่ได้แล้วนะ
อยากหาย
เอาออกซะ
เห็นแม่บ่ได้มันจะหาย
โอ้ยห่อนเลย
ห่อนบ่มันดูดออก
ต้องแปะอีกแล้วนี่
จึงมันเย็นนะ
เอาเลยเอาอยากได้เอา
<laughs>
ยังกับบ่พ่อขวดนมน้องก็อยากได้นมก็อยากกิน
เขาก็นอนกินอยู่
บ่เอาบ่เพิ่นเพิดน่ะสิให้ใส่นี่คือน้องนี่ ฉันตะวันเนาะพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เย็นอยู่หน่อย เย็นอยู่
สบายดีนะครับ
เดี๋ยววันนี้เป็นไข่โอ้
เอาว่าแพมเพิร์ดผู้ละพื้นนี่
เอา
ยังบ่พออยู่ยังสิเอาอยู่เนาะ เกินไปได้เออเนยนี่
บ่ตีไอ้นี่บ่หำบ่ตีไอ้นี่เด้อ
ยังก็อยากได้นะฮัม
ฮะฮะน้ำเป็นเหี้ยบ่นี่ ฮะ ฮะ
อยู่นำแม่ยาก็นอนพักผ่อน
อยากได้
พอเราก็ไปหยิบมาหากลับมา
ยังลูกยัง
ลองสิตำมักลุง ผ่ารู้นะ
มึงนี่ก็ว่าดีค่ะ
ได้นี่มี
ทำเถอะ
จะสิหาหยัง โอ้โห ตำบักหุ่งปิ้งปลาเผาปลาแพนซื้อให้ปิ้งตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง
คืนนี้ยังเย็นสบาย
เอามาดูขอตามทาง
ตำใส่มะเขืออันนี้วะเนาะคักได้ ต้องใส่บักนาวขนาดนั้น ค่ะเออเคยได้ยินอยู่ได้เคยใส่อยู่มะเขือนี่
มันสุกนี่ออกหวานๆสมมันหวานพอดีแซ่บ
หัวเขาก็ยังหกอยู่พี่น้อง บ่ได้ซื้อนะมาใส่เนาะใส่บวง ออกสีส้มจักหน่อย เมื่อคืนนี้อ้วกไปซักแล้วพี่น้อง
อ่อนอีเล่ยังไม่แต่จากไฟฝืนบืนลง ไม่แต่จากลอยโคกว้าย
เอ้ย
อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ยได้ปิ้งปลาได้ปิ้งไก่
จะได้จงมาให้น้ำจง เลิศบ่
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อ ฮักบกแขวบุดี
ถ้าเสือจะโตไปสองโตเลย
ยากินบ่ได้
สบายดี
โอ้ยเสือเฒ่าตกยามันยังบ่เหยียบดอก นั่งรีด
นี่บ่น้ำลัง
ยังขา ผู้เฒ่ามักไส้ดอกผู้เฒ่านี่ บ่มีในปาดเว้ย
หยาบ
ไปกันไป ให้น้องดีดอุ่น โอ้ตีนกับกดคือโบราณเนาะ เอากันด้วยมา
เขาไว้กินเลย เบิดสำเนียงบ่เป็นไป
ยับเขาถอน เจ้ามาถึง
กูจิตคือมันง่ายมากเลยกัน
ทำไม นั่นค่ะมาเขา ยกน้ำกันจุดเขาสิยกไปก็ได้
กินบ้างนะกินบ้าง เอาตับมา เอาตับมา
เออกินไม่ได้กินไม่ได้
เขาจะคนยังจักเลยดี
นี่ประเภทจะสื่อปลาให้กิน
ว่าหมด
หลายเด้อ
ขอบคุณลายเด้อจากป้าแพน ขอบคุณ
หลายประเภท
แพน
มันจะโลครึ่ง
ที่มีแห้งแบบด้วย
ก็คือ 3 โล
ก็คือให้ห้ามา3 โล
กินกะละ
กินคนกินเนาะ
กินกะละนั่น
กินไก่100
<laughs>
สลิดบุรพา
มันก็จะพาอยู่ใช่
ดูคิดเนาะ
ดี
กิน จ้า ดึงกิน ถือกิน อยาก
มันก็แหละมันกินไร หัวบอกกิน กินสิตึกกินสินปลาดีกว่า
พี่ไปกินแกงเผ็ดเลยดิ
แห้งแรง
ง่ายนะเราได้สี่ดอกว่ะ ก็เปื่อย
สอง
ช่องดอก
ไม่ปวด
เย็บลำเก่าเขาอะ ต้องหัวเพื่อน
แถวห้ายังซุ้ม บริวิตบ้านห้าออกไปแล้วโอ้ย มันต้องแต่กันตัวเป็นเท้าแหลมบอก
ดูแต่ภูเขาเราก็ให้ ให้ขวด ผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้า มีใครได้คน
แตกแต่เรา
เขาเอานะ
บ่มีนะ ขวดไม่ต้องสื่อแหละ
กดเบิ่งคือเจ้า นี่ว่าเป็นได้บ่
ถ้าคุณจะได้ว่า
มันตัวกันน่ะออกไปคนเขามาขวดแล้วคนออกไปเขามาอีกแล้ว
มีแต่ว่ากันได้สิ
ขวดไปตองละละ
ก็ไม่ต้องนิ่ม พ่อมวน
ออกลายคือหาดอก
ได้คนละดอกสองดอก
อำเภอที่ยืนแต่หัวปีเก็บเป็นตาโอ้ย ผลน่ะดีดี
คนดี มึงเฮ็ดก็แล้ว
เฮ็ดดินน่ะจะได้แค่หวยบ่
แถวนี้แถวหวย
โอ้ยมันออกได้ฟังหัวเป็นดุ่มๆพวก มันแคบหน้า
เพิ่ง
เรื่องนี้มันแห้งแล้วเนาะ มันสุ่มมันออก
เราเก็บแถวข้างเถียงนาเนี่ยบ่ได้เฮ็ด
ไป
เฮ็ดดิน
ปีมันออกดอนปลาจิกหรือเนี่ยเฮ็ดไอ้ขาวๆ
ไปกินเฮ็ดทานเฮ็ดนาเลยนะอ่อนชีวิตแต่คนมาอยู่นะคะ
ไก่คน
เฮ็ดหูก็ใช่เพิ่นเฮ็ดหน้าปีน่ะ เฮ็ดบ้านน้องคง เฮ็ดข้าวเหล่าของเขานี่ แต่ละอยู่แล้วว่ะ คนไก่มันนะ
บ่ เจ้าหม้อเฮ็ด ปกติเราจะให้เฮ็ดมันออกนะเนี่ย
เฮ็ดเสือ
ก่อให้ยังก็ออกนะเออกินบ่
เฮ็ดมัน อันนี้บ่เฮ็ดหยังก็บ่มี
เฮ็ดโคเฮ็ดฉากบ่มีนะ
ปกติเฮ็ดย่างเฮ็ดหยังก็ออก
มีแต่น้องเนยได้เฮ็ดคกได้เฮ็ดสากเนย10 กว่าดอกเท่านั้นแหละ
มีแต่ตีบงนะพอเราต้องให้
สิบ่หลาย
ย่างเหาะบ่มีลำ
อืม
บงกิน
บ่งนี้นะ ช่วงมันเป็นบ่งมันหอยตามอันนั้น ตามอากาศเข้าไปแล้วโอ้ยเต็มเบิด
อันอยู่กับป้าแดกมันต้องเบิ่งมันกองมันระวังน้ำน่ะ
ตายบ่
อืม บางอย่างน่ะ หาเฮ็ดกับเขานี่ว่าฮะ อืม
แห้งแล้ง
กองเนี่ย นี่จะไปนอนกองอยู่ในน้ำน่ะ
มันโลดแล้วนะ
เขามันซ้อนกับบ่ได้ดำไปแล้ว
อืม
แม่แอนแล้วขึ้นบ้าน ขึ้นทำเนื้อบ่ได้เห็นถ่าย
ถ่ายอยู่
ว่าสิเมื่อแต่ยามแล้งหาก็เมื่อ
ขึ้นทำเนื้อเลยอยู่ทำเนื้อ
เรื่องมาได้อยู่บ่
เป็นหยัง
ฮะเพิ่นบ่ดีเนาะแต่เขายังจะพูดพาน แต่มัน
เราว่าสิเมื่อตั้งแต่ เดือน6เอาแต่เมื่อ
ไม่ส่งเงินแปดก็
กินเท่าละครึ่ง กินเท่าละครึ่ง เออกินได้ที่ โอเค โอเคโอเค
จ้าเออ ฉันทำหน้าพอตุดเรา
ใช่
จ้าเราอยู่ครัวพออยู่เราต้องให้พี่เอิญมาใส่
ไม่ได้เห็น
เขาเรื่องง่วง
เพื่อเขาเราอยู่
มาขอไปเอาแล้วยังมาขอ
มันจะหมดเลยว่ะไอ้แบบขยะผมบอกมันห่วงจะห่วงไม่ได้ เป็นรถ
คือประดำมันเนาะมันเงี้ยมึงส่งมันยิงขาวเลยสวยงาม
มันได้บอกคน
ถ้าทำหน้าพอตุดเราอ่ะ เราดำเนี่ย นี่นะ จูบดำเที่ยไปกินแล้วอ่ะ มันตัว เห็ดไปแล้ว
เดี๋ยวคนแปลกเลยจ้ะ
จับตีนค่ะโอ้ย
จะตีเขาจะไปเห็นในมือปากเขาแบบ
เขาบอกคำว่าเขาลกกา
นี่
จักมันขึ้นเขาลกกาฮะ
แทงอดีตแท้
ไอ้คำในลมนะ
แม่
เฮ้ยเขาลกถือช่องขมือ
ปากเองอ่ะ
ข้าเขาของงัวเขา เห็นอยู่ในลม ลกอยู่นะ แต่เขาดำหน้าเลยนะบ่จัก
ยำถุงเลยเนาะ
เขาลกกาหน้า
ไปจูบน้องหมดจากไล่ลงไป ไปกับเหนื่อยถ่าแล้วดูมาเด้
หนาเงียบเลยเห็ดเปีย
หมูดำเราวนบ่ได้
ดมเบิ่งอีกเหม็นอดีตเหม็น
ลกสองมือสามมือ
เอ้ย
ไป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  มาไม่ไป
ลูกกะน่ะ
มาไม่
มันให้ดำหน้าลุ่มเลยครับ
ที่ว่าลูกตัวนั้นจะทำน้องทำแถวเขตน่ะ เขาตัวก่อน
ลกสิน้องเขานี่
อ่ะ ลูกกำลัง
ขอ
น้ำมันจะกินกับปลาเลย จะกินมันดำน่ะ
จำถึงขอ
นังมัน
กาเขาเป็นอะไรไกลๆเฮือนนะ มือแห้งแผลเหอะบ่หรือบ่
เยอะเลยบ่ต้องปลอกว่าเนี่ยคันว่างามใจ
น้ำมันน้ำสูง
น้ำของน้ำพรุง
แห้งมาเดี๋ยวเห็นเขียว
มองมองไม่ เรื่องกับนี่
ตางามกว่าเขาไม่ได้
ตีตาตี เฮ้ยเดี๋ยวขนาดคิดดีนี่ ขนาดคิดดีนะนี่นะ
ตกว่า
ขึ้นนะแกวกแกวกมา
ฝนมันลมแห้งมันขัดมันไปรู้ได้
ต้มเรือร้อน
เชียง
สามมือเลยคนมาตัวคน
ตั้งแต่ซีเชียงไหนไปแล้ว
เรื่องอะไรมันคือให้มีใจ เอาเยอะเบื่อ
ไปไป
ไปครับ
ลุง
เขากินปลาแล้วก็น้ำบกว่ะ
เป็นยุคเป็นยุน่ะ
คนเยอะไปหนักนะเยอะ
โอ้ ปลา
ปลาลูกท้องมือเนาะ
เดี๋ยวก็ค่อยอย่างเงี้ย
ทำไมคำไงแรงเนี่ยไปสอนกัน
คนพลังหิน
ไปแล้วมัน ไปที่แล้ว
จ้างท้องมือ
ไปแล้วมันได้หน้าเช้าหาย
ได้คนโบราณ
คนสองสามคน
ได้คนอย่างแบบ10 คนเลย
คนบุคำคนถามคนสี่คนแหละ เนาะลูกหลานเราอยู่ ใช่
บ่ว่าบ่ลูกเป็น มึงนะ เขาว่าเมื่ออยู่งานเขาไป
พอผ่านนี้ได้แต่ปลาลุง
เฮ็ดมัน
กินมักเล่น เล่นมันสิเผ็ด
นั่นแม่ที่เจ้าจะเขาจะไปดีพี่น้อง
ขอบคุณใหม่ด้วยพี่น้องเด้อ
กินเกลือกันเด้อ
ผม